สวัสดีค่ะหมออ้อ Narada Clinic นะคะสำหรับปัญหาเรื่องความสวยงามของหูนะคะนอกจากเรื่องของการแก้ปัญหาหูกางนะคะก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหารอยที่เกิดจากการเจาะหูนั่นเองนะคะเป็นแบบระเบิดหูนะคะแล้วก็อยากจะแก้ไขนะคะให้มีรูที่เจาะมีขนาดเล็กลงนะคะ ดูมีความเป็นธรรมชาติกลับคืนมานะคะบางคนก็สงสัยว่าสามารถแก้ไขได้หรือไม่นะคะก็ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถแก้ไขได้นะคะจะแก้ไขอย่างไรนะคะเราไปพบกับคุณหมอเฉพาะทางของ Narada Clinic นะคะที่จะไขข้อข้องใจและยังให้การรักษาแบบถูกต้องและตรงจุดแล้วก็ไร้ผลข้างเคียงกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอชื่อภัทรปรียาเมืองสุวรรณนะคะ ชื่อหมอก้อยนะคะ เป็นแพทย์เฉพาะทางหูคอจมูกค่ะ ก็สำหรับเคสที่มีการระเบิดหูมานะคะ มันก็จะทำให้ตรงติ่งหูมันเห็นว่าเป็นรูกว้างๆเนาะ ก็ถ้าในกรณีที่เราอยากจะแก้ไขตรงนี้ค่ะ เราก็จะมีการ เย็บปิดนะคะ เย็บปิดบริเวณตัวรูเนี่ยให้มาชิดกันเนาะ แล้วก็ให้แผลมันสมานกันเพื่อที่จะปิดรูนั้นได้ค่ะ ในส่วนของบริเวณติ่งหูเนี่ยเราก็จะมีการออกแบบนะคะ ให้ลักษณะแผลเนี่ยกับลักษณะติ่งหูเนี่ยดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูไม่ผิดรูปค่ะ ถ้าเป็นของทางคลินิกเรานะคะ ก็ หลังจากที่เราทำไปแล้วเย็บแผลไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีการติดตามดูแลแผลนะคะ สามารถเข้ามาให้ พนักงานที่คลินิกอะค่ะ ช่วยทำความสะอาดแผลได้ใน 1-3 วันแรกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กลับไปดูแลแผลเนี่ยก็คือพยายามเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนน้ำนะคะ แล้วก็เช็ดแผลเนาะตามที่เรียนไปจากคลินิกนะคะ ก็เราก็จะตัดไหมกันที่ประมาณ 7 วัน หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ ก็โดนน้ำได้ตามปกติ ถ้าเกิดว่าแผลติดดีแล้วค่ะ